สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการซีรีส์เกาสมอง สนุกเหมือนซีรีส์เกาหลี และได้เติมความรู้ให้สมอง ในสองภาคที่ผ่านมา เราเดินทางผ่านชีวิตติดลบของเตมูจิน จนมาถึงกลยุทธ์การสร้างโลกของเจงกิสข่าน แต่คุณผู้ฟังครับ ในปี 1227 เจงกิสข่านผู้ยิ่งใหญ่ก็ถึงเวลาต้องจากโลกนี้ไป ท่ามกลางอาณาจักรที่ทอดยาวจากเกาหลีจรดฮังการี คำถามที่ใหญ่ที่สุดในโลกณวินาทีนั้นคือ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป อาณาจักรที่สร้างมาด้วยเลือดเนื้อ จะคงอยู่ หรือจะแตกสลายเหมือนปราสาททราย วันนี้คือภาคจบของซีรีส์นี้ครับ เราจะมาเกาสมองกันว่า มรดกที่แท้จริงที่เขาทิ้งไว้คืออะไร และลูกหลานของเขาต้องเผชิญกับชีวิตติดลบรูปแบบใหม่ที่หนักหนายิ่งกว่า นั่นคือการแบกรับชื่อเจงกิสข่านครับ ปัญหาที่เจงกิสข่านทิ้งไว้คือความสำเร็จที่มันใหญ่เกินไปครับ อาณาจักรของเขามันใหญ่เกินกว่าที่คนคนเดียวจะปกครอง หรือเทคโนโลยีม้าเร็ว ระบบยามในยุคนั้นจะรับไหว แม้เขาจะวางแผนมาดี แบ่งอาณาจักรให้ลูกชายทั้ง 4 คนดูแล แต่สุดท้ายตัวตนและอัตตาของแต่ละคน ก็ทำให้อาณาจักรมองโกที่ยิ่งใหญ่ แตกออกเป็น 4 ส่วนหลักคาเนส เหมือนซีรีส์ Game of Thrones เลยครับ ทุกคนต่างก็อยากเป็นที่หนึ่ง แต่มันมีอยู่คนหนึ่งครับ หลานชายแท้ๆของเจงกิสข่าน ที่ได้รับภารกิจที่ยากที่สุด นั่นคือการพิชิตจีนทั้งแผ่นดิน ชายผู้นั้นชื่อกุบไล หรือที่เรารู้จักกันในนามกุบไลข่าน นี่คือแรงบันดาลใจและชีวิตติดลบรูปแบบใหม่ครับ ชีวิตติดลบของกุบไลข่าน ไม่ใช่ความยากจนแบบคุณปู่เจงกิสข่าน แต่เป็นชีวิตติดลบทางอัตลักษณ์ครับ คุณผู้ฟังนึกภาพตามนะครับ กุบไลข่านเกิดและโตมาในทุ่งหญ้า เขาคือนักรบมองโกขนานแท้ ขี่ม้ายิงธนู กินเนื้อ ดื่มนมม้า แต่งานที่เขาต้องทำคือการปกครองจีน ดินแดนที่มีอารยธรรม 4,000 ปี มีปรัชญา มีขุนนาง มีระบบราชการที่ซับซ้อน และที่สำคัญ คือชาวจีนมองว่าชาวมองโกคืออนารยชน นี่คือทางสองแพร่งที่บีบหัวใจเขา เขาทำอย่างไร เมื่อต้องเลือกระหว่างตัวตนกับความสำเร็จของงาน และนี่คือจุดที่องค์ประกอบแห่งความดีงาม หรือการเสียสละเข้ามามีบทบาทครับ คุบไลข่านตัดสินใจทำในสิ่งที่ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างสุดๆ เขากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง การเสียสละที่หนึ่งเขายอมเสียสละบ้านเกิด เขาตัดสินใจย้ายเมืองหลวง จากคาราโครัมในทุ่งหญ้ามองโกเลีย มาสร้างเมืองหลวงใหม่ที่ดาดู หรือที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่าปักกิ่ง นี่คือการประกาศเชิงสัญลักษณ์ครับ ว่าข้าไม่ได้มาปล้นแล้วก็ไป แต่ข้าจะอยู่ที่นี่ เขายอมทิ้งทุ่งหญ้าที่คุ้นเคย มาอยู่ในกำแพงเมืองที่เขาเคยคิดว่าอึดอัด การเสียสละที่สองเขายอมให้เกียรติอารยธรรมจีน แทนที่จะทำลายล้าง กุบไลข่านเลือกที่จะให้การสนับสนุน เขาตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาในชื่อแบบจีนแท้ๆว่า ราชวงศ์หยวน ที่แปลว่าจุดเริ่มต้น หรือต้นกำเนิด เขาให้การอุปถัมภ์ศิลปิน ให้การสนับสนุนศาสนา ทั้งพุทธเต๋า ขงจื๊อ และเขาให้โอกาสขุนนางจีนบางส่วนกลับมารับราชการ แม้ว่าลึกๆ เขาจะยังไว้ใจคนมองโกมากกว่าก็ตาม เขาเรียนรู้ที่จะเป็นฮ่องเต้ในตอนกลางวัน และกลับไปเป็นข่านในตอนกลางคืนครับ และการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เป็นมรดกตกทอดมาจากเจงกิสข่านในภาคที่ 2 คือการเปิดโลกครับ เพราะกุบไลข่านเปิดกว้างนี่แหละครับ สันติภาพบนเส้นทางสายไหม แพ็กซ์มองโกลิกาจึงยังคงอยู่ และมันทำให้ชายหนุ่มนักเดินทางจากเวนิส อิตาลีที่ชื่อมาโคโปโล หรือมาโคโปโลนั้นสามารถเดินทางข้ามโลกมายังจีนได้ครับ คุณผู้ฟังนึกภาพครับ กุบไลข่าน ผู้เป็นหลานของนักรบที่โลกตะวันตกหวาดกลัว กลับให้การต้อนรับมาโคโปโลอย่างอบอุ่น ให้ตำแหน่งให้ความไว้ใจ จนมาโคโปโลได้รับใช้ราชสำนักหยวนถึง 17 ปีเลยครับ นี่คือความมหัศจรรย์ครับ การเสียสละความเป็นมองโกลดั้งเดิมของกุบไลข่านนั้น มันได้ให้โอกาสโลกตะวันออกและโลกตะวันตกมาพบกันอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก เทคโนโลยี ศิลปะ และเรื่องเล่าถูกแลกเปลี่ยนกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ ซีรีส์3ภาคของเจงกิสข่านกำลังจะบอกเราอะไรครับ ภาคที่ 1 สอนให้เราสู้ แม้จะเจอชีวิตติดลบแค่ไหน ก็ต้องลุกขึ้นมาเหมือนเตมูจินที่ถูกล่ามขือขา ภาคที่ 2 สอนให้เราสร้าง เมื่อเรามีอำนาจ เราต้องรู้จักให้ และเสียสละเพื่อสร้างระบบที่ยุติธรรม เหมือนที่เจงกิสข่านสร้างยาสาและระบบยาม และภาคที่ 3 ภาคจบสอนให้เราปรับตัวครับ มรดกที่แท้จริงของเจงกิสข่านไม่ใช่แค่การพิชิต แต่คือการเชื่อมต่อโลก และมรดกที่แท้จริงของกุบไลข่าน ก็คือการแสดงให้เห็นว่าบางครั้งการเสียสละตัวตนเดิมที่แข็งกร้าว และการให้เกียรติคู่แข่ง หรือวัฒนธรรมที่แตกต่าง อาจเป็นหนทางเดียวที่ทำให้มรดกนั้นยิ่งใหญ่และคงอยู่ต่อไป ไม่ว่าวันนี้คุณผู้ฟังกำลังแบกรับมรดก หรือความคาดหวังที่หนักอึงแค่ไหน หรือกำลังสับสนในอัตลักษณ์ของตัวเอง ก็ขอให้จำเรื่องของกุบไลข่านไว้ครับ ความกล้าหาญที่แท้จริงอาจไม่ใช่การยึดมั่นในสิ่งเดิม แต่อาจเป็นการกล้าที่จะปรับตัว และผสมผสานสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์เกาสมองไตรภาคเจงกิสข่านมาจนจบครับ หวังว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอิ่มเอมใจ และได้แรงบันดาลใจดีๆ กลับไป และพบกันใหม่ในซีรีส์หน้า สวัสดีครับ